พี่น้องเอ้ยกำลังสับโครงไก่อยู่ สิหมกหัวปีเนี่ยกำลังเฮ็ดพี่น้องเอ้ย มามามา หมกหัวปีโครงไก่ แซ่บๆนำกันพี่น้อง หมกกินแลงนี่แหละครับ กำลังสับ สับให้มันละเอียดจักหน่อย จั่งสิบ่เข้าแข้ว สองโครงครับพี่น้องกับเนื้อไก่ อีกที่ทับใส่กัน ลองถ่ายเบิ่งตอนสับกันนะพี่น้องบัดในตอนห่อหมกเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแรงกันทุกคนเด้อ สบายดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย